ค่ะก็โจลินนะคะ มีคนบอกว่าคล้ายกับน้องทีนนั่นเอง
นี่ ทำไมถึงคล้ายกันครับมี
คือน้องทีนเนี่ยเขาแบบเป็นเจี๊ยบสุดเป๊ะ
นี่
เอาเป็นว่าเราตั้งใจทำงานเหมือนกันละกันเป็นคนทำอะไรแล้วก็ก็ตั้งใจใช่ไหมล่ะ
เราก็ตั้งใจทั้งคู่แน่นอนขอบคุณครับ ต่อไปครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะตองออม โฟร์อีฟ ค่ะ ส่วนน้องคนนั้นคือน้องพาฟ
น้องมี character ยังไงครับ
อุ๊ย อันนี้คือค่อนข้างจะแปลกตาแปลกใจนะคะ เพราะว่าปกติน้องจะขี้เซา
อ๋อแต่วันนี้มาอารมณ์ดี
เขา ใช่เขาชอบนอนตลอดเวลาเลยอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีความคล้ายเราตรงที่คือหนูเป็นคนชอบแบบ save พลังงานนะคะชอบแบบว่างีบบ้างเวลาเอ่อเพื่อนแต่งหน้าอยู่หนูก็แบบคอยงีบคอยอะไรอย่างเงี้ยก็มีความคล้ายกันอยู่หนูกับน้องพัฟ
เก็บแรงไว้เบอร์มาเต้นบนเวที
ใช่
<laughs> ต่อไปครับผม
ค่ะก็ของขวัญนะคะคือน้องสปาร์คนั่นเอง
น้องมี character ยังไงครับ
ก็น้องก็จะเป็นลูกเจี๊ยบหน้าเฉียบมีความน่ารักแบบดุดัน คือเขาจะแบบเป็นคนที่อารมณ์โดนจุดง่ายมากแบบนิดเดียวคือปีดขึ้นเลยแต่ว่า
ไอ
เขาก็ยังมีมุมแบบน่ารักขี้อ้อนด้วย
อ้าว <laughs> ซึ่งก็คล้ายกันนะครับผมต่อไปครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอาไอนะคะ ตัวของหนูค่ะก็จะเป็นน้องทวิตค่ะนี่เป็นน้องสีชม
นี่ตัวสีส้ม น้องมี
สำหรับสำหรับน้องลูกเจี๊ยบคนนี้นะคะ ก็เป็นลูกเจี๊ยบเพิ่มพลังบวกค่ะ เป็นทั้งลูกเจี๊ยบตาโต ตาแป๋ว ตาหวาน ดูจากนี่นะคะ ดูตาน้อง ทุกคนลองมองเข้าไปในตาน้องเขานะคะ แล้วคุณจะได้รับความน่ารักของเขาค่ะ
นี่หลงไหลแน่นอนครับ
ส่วนของแฮนนานะคะก็จะเป็นน้องลีฟนั่นเองค่ะ ก็น้องลีฟจะมีความขี้ตกใจขี้กังวล panic นิดนึง แต่ว่าถ้าแบบว่าได้ต่อสู้เนี่ยก็พร้อมลุยกับเพื่อนๆเหมือนกัน
พร้อมลุยแน่นอนนะครับ
ใช่ค่ะ
เชิญต่อไปครับ
ค่ะ ก็ฝ้ายนะคะ เป็นตัวน้องเจี๊ยบชื่อพาโดค่ะ นี
พาโด
่ พาโดย่
เฮ้ย
คือพาโดนะคะ เป็นลูกเจี๊ยบที่มีความแข็งแรงมากค่ะ
ครับ
แล้วน้องมีความแบบแม่นยำสูง
โอ้
ใช่ เก่งมากตัวนี้นี่
เป็นลูกเจี๊ยบแบบนักกีฬาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
นี่และท่านสุดท้ายครับ
ค่ะ ของไมค์ก็เป็นน้องเทอร่าค่ะ ซึ่งน้องเทอร่ากับเรามีความเหมือนกันตรงที่เราเป็นพี่ใหญ่เหมือนกันเลยในกลุ่มใช่ค่ะ
ครับ
แล้วก็เขาเป็นแบบ เรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นพี่ใหญ่ตัวจิ๋วเออ แต่ว่าเขามีความกล้าหาญนะเขามีความแบบยุติธรรมอะไรอย่างเงี้ยก็น่ารักค่ะฝากน้องเทอร่าไว้ด้วยนะคะ
น่ารักมากครับ ขอเสียงปรบมือให้กับเจ็ดเจี๊ยบของเราครับ แล้วก็สมาชิกทั้ง เจ็ด ท่านของวง โฟร์ อีฟ นะครับแต่ว่าจริงๆเพลงเมื่อสักครู่นี้นะฮะ Smash or Pass นี่ก็ไม่ธรรมดาครับ เป็นเพลง uh, off soundtrack นะฮะที่ทาง โฟร์ อีฟ ได้สร้างสรรค์ร่วมกับ World Artist ที่อยู่ในเครือของ ที เอ็น บี ด้วยนะครับ